โอเคครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยอดขวัญสวัสดีค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาออกแบบเครื่องประดับคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการครั้งนี้เอาอาจารย์เอาภาพมาแสดงคืออะไรจะเล่าให้ฟัง
จริงๆอันนี้จุดเริ่มต้นก็คือพอได้โจทย์ว่ามันเป็นเรื่องของความทรงจำแล้วก็เรื่องของความสวยงามนะคะ ก็สิ่งแรกที่ทำคือลองพยายามหลับตานึกว่าในสมัยที่พระองค์ท่านยังอยู่เราสัมผัสได้กับอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเราสัมผัสได้กับหลายอย่างเลย แต่อันที่มันรู้สึกว่าเป็นความทรงจำเมื่อเราหลับตาแล้วเห็นคือ การได้มีโอกาส เฝ้ารับเสด็จในหลายๆครั้ง ถึงจะใกล้ชิดพระองค์หรือว่าห่างจากพระองค์ก็ตาม แต่ภาพที่รายล้อมเราเมื่อเราหลับตาแล้วเห็นการเฝ้ารับเสด็จนั่นคือเราจะเห็น ธงประจำพระองค์ที่เป็นสีของสีฟ้าอย่างที่ได้นำมา ในชิ้นงานนะคะ นั่นคืออยากจะให้ทุกคนเมื่อถ้าได้มาชมงานก็ขอให้ลองหลับตานึกในเหตุการณ์ที่เราได้ประจักษ์ในความทรงจำค่ะ
อันนี้ก็คือธงสกที่เราคุ้นเคยใช่ไหมโท
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเรานึกดูคือมันจะเรียกว่า เต็มพื้นที่ในสมัยที่พระองค์ยังทรงงานอยู่ในทุกๆที่ก็จะมีพสกนิกรไปเฝ้ารับเสด็จ
ครับ
แล้วเราก็จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะทราบว่าพระองค์ไปที่แห่งหนใดเนี่ยก็จะมีพสกนิกรประชาชนเนี่ยเข้าเฝ้ารับเสด็จ ฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเห็นภาพตรงหน้าค่ะ มันเป็นภาพของความทรงจำนะคะ เสร็จในส่วนของสีทองเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เปรียบดั่งเหมือนอาจจะเป็นตัวเราเอง
ครับ
หรือว่าพสกนิกรคนใดคนหนึ่งตัวเล็กๆที่แบบว่า เปล่งเสียงแต่ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ นั่นแปลว่าเราอยากให้คนได้เห็นงานนี้แล้วเห็นทั้งภาพที่เป็นความทรงจำแล้วก็เสียงที่สะท้อนเข้ามาในยุคสมัยนั้นค่ะ
อาจารย์ครับตัวสีทองนี้ก็หมายถึงคนก็หมายถึงตัวคนที่เราไปร้องทรงพระเจริญทรงพระอะไรครับ
ตัวคนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะซึ่ง
ทำไมอาจารย์วางไว้ตำแหน่งนี้เล่าให้ฟังมีความหมายไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องในส่วนของคอมโพสแล้วก็โดยในภาพที่ตัวเองหลับตาคือลักษณะของงานนี้เป็นเรื่องของความทรงจำ
อืม
กับภาพที่อยู่ในสายตา เราอาจจะมักจะอยู่ตรงมุมเสมอแล้วก็โบกธงแล้วก็ตะโกนทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
อืมอ๋อ
ก็รู้สึกว่าทั้งคำว่าทรงพระเจริญเองแล้วก็ด้วยความปลื้มปิติหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะแทนมันด้วยสีทอง แล้วก็ในส่วนชิ้นงานนี้ยังย้ำเรื่องของพระนามาภิไธยพระปรมาภิไธยที่
ครับผม ครับผม
อยากจะให้ ประชาชนประสงค์นิกรยังได้ระลึกถึงความทรงจำการอ่านที่ถูกต้องได้สอดแทรกเข้าไปในงานชิ้นนี้ด้วยค่ะ
อาจารย์จงใจที่จะเลือกเฉพาะสีฟ้าของพื้นธงมาอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะจงใจที่จะเลือก
โดย
เฉพาะเป็นสีนี้เลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสีที่เป็นสีประจำธงของพระองค์นะคะแล้วก็
อ่า
ในงานชิ้นนี้เนี่ยจะเน้นย้ำเรื่องของเทคนิคการพิมพ์
เทคนิคการพิมพ์
ให้ได้สีที่ตรง กับธงอันนี้มากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของงานที่พยายามจะพิถีพิถันให้มากค่ะ
เบอร์ต่อ อันนี้ก็คือเทคนิคก็คือเป็น digital print
digital print ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วอาจารย์ก็สีก็เป๊ะเลยเบอร์ถูกเลย
ค่ะ test สีให้ใช่ค่ะ
ส่วนสีทองก็เลือกใช้แทนประชาชน่
ใช
สาเหตุที่ไม่วางไว้ตรงกลางก็เพราะว่าเวลามีพระราชพิธีเราต้องอยู่ริมขอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะเหมือนขอบรับเสด็จแล้วก็ใช้เสียงตะโกนออกมา
เราจะใช้ตะโกน โอ้มีความ ลึกซึ้งมากแล้วสีสวยนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่พอเห็นแล้วเป็นธงแล้วเราก็รู้ว่าเดี๋ยวพอพลิกไปอีกนิดนึงมันจะเป็นตัวหนังสือสกแต่อาจารย์อาจจะเลือกมุมนี้มา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ แล้วก็ในส่วนที่จัดแสดงก็จริงๆเราก็ทำโปสการ์ดมาสำหรับแบบแจกก็ในเบื้องต้นก็จัดพิมพ์93 ใบ
เท่าอายุพระชนมายุท่าน
ก่อนค่ะก็เผื่อว่าเดี๋ยวได้มารับชมยังมีก็สามารถหยิบติดไม้ติดมือไปได้ด้วยค่ะ
ได้ครับเป็นงานที่สวยมากครับสีสวยแล้วก็ตำแหน่งดีมีความหมายทุกอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้รู้ความหมายแล้วพอมาชมภาพแล้วมันสวยแบบแล้วมันประทับใจ
ค่ะก็น่าจะเป็นภาพที่สอดคล้องกับชื่อของงานคือรอรับเสด็จค่ะ
ซึ้งเลย รอรับเสด็จได้ครับอาจารย์ครับฝากงานนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงหลากหลายเทคนิคหลากหลายเลย
ค่ะจริงๆแล้วใน ภายในงานนี้น่าจะ เมื่อเดินเข้ามาแล้วเดินกลับไปอะค่ะน่าจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำที่แสนงามนะคะซึ่งมีหลากหลายมากทั้งเรื่องของงานออกแบบชุดแต่งกายงานออกแบบตัวอักษรหรือว่า งานออกแบบเครื่องประดับนะคะซึ่งในงานออกแบบเครื่องประดับก็จะเป็นของอาจารย์ทั้งภาคที่
อืม
ร่วมกันทำภายใต้ สัญลักษณ์ของดอกไม้ประจำพระองค์ดอกไม้ที่พระองค์ทรงตั้งชื่อต่างๆนะคะก็ให้เชิญชวนมารับชมกันค่ะ
อืม ได้ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ